สวัสดีค่ะ คลิปนี้เจอกันที่สระน้ำนะคะ จอมแจมจอมแจม เด็กสองคนนี้ ปลาวาฬกับพิชชาสามารถลอยน้ำได้ เอ๊ะ คิดว่าเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัว หรือเด็กๆอาจจะฝึกฝนก็อาจจะลอยน้ำได้เช่นกัน เมื่อเด็กบัลเล่ต์อยู่ในสระน้ำก็จะมีสภาพเช่นนี้ พิชชาจะฝึกฝนตนเองอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อมีโอกาส เธอเรียนบัลเล่ต์และยิมนาสติกค่ะ การฉีกขาได้ระดับนี้ต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ พิชามีภารกิจที่ต้องไปโชว์และแข่งขันอย่างต่อเนื่อง จึงวอร์มร่างกายตลอดเวลา เมื่อเด็กโขนลิงเล่นน้ำก็จะเป็นเช่นนี้ค่ะ ขอเชิญชมโขนเด็กที่ศูนย์วัฒนธรรมในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม คศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อปีที่แล้วเด็กน้อยปาวานแสดงเป็นเขนลิง ปีนี้ได้เลื่อนยศมาอีกหนึ่งขั้น สิบแปด มงกุฎค่ะ บทบาทที่ได้รับตีลังกาโชว์และขึ้นลอยค่ะ ขอขอบคุณคุณครูทุกๆท่านด้วยนะคะ